อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลเริ่มสุกแล้วอ่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์เยอะมากๆ มีวิตามินซีสูง ประโยชน์ก็จะช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟันขับปัสสาวะช่วยลดอาการแก้ไอลดอาการภูมิแพ้ เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆ ช่วยชะลอวัยช่วยลดริ้วรอยที่อาจจะเกิดขึ้น สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายประโยชน์เยอะวันนี้เรามาเก็บลูกสุกของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เราจะไปทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เอาไว้รับประทานเก็บลูกมาได้ก็มาล้างวิธีการล้างให้พวกเราเอาเกลือใส่ลงไปเพื่อล้างยางออกได้โดยง่ายนะคะเราก็ล้างสักสองสามน้ำได้ก็จะดีนะคะอ่าก็เพื่อล้างยางออกไปให้มันสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะอ่าเมื่อล้างเสร็จเราก็จะมาบี้บี้บี้นะคะบี้ให้น้ำสีแดงๆออกเยอะที่สุดจากเปลือกของเขาทำตามแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะนำน้ำตัวนี้ไปกรองเพื่อที่จะไปต้มนะคะใครที่มีก็เก็บลูกสุกๆมาทำตามนี้ได้เลยอ่าเติมน้ำลงไป สองถึงสาม ลิตร แล้วกรองเอาแต่น้ำเราจะนำไปต้มนะคะบี้ซ้ำลงไปอีกเพื่อให้เปลือกของเขาแล้วก็น้ำสีแดงๆออกเยอะที่สุดเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีประโยชน์เยอะมากกรองเอาแต่น้ำสีสวยจริงๆนะคะสำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่ประโยชน์ก็เยอะมากๆแล้วก็เทลงไปต้มไฟอ่อนๆเคี่ยววันนี้ครูจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็พอดีมี เอฟ ซี ให้มาเนาะก็จะใส่ลงไปประมาณสักช้อนแกงใครชอบหวานก็ใส่ลงไปนะคะครูจะใส่ช้อนแกงหนึ่งกับใบเตยคนปนกันนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อที่เราเคี่ยวเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะก็กะว่าพอประมาณ กลิ่นหอมมากๆใบเตยอ่าได้แล้วตัวนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ กลิ่นหอมมาก เออเป็นอมเปรี้ยวนะคะ หวานอมเปรี้ยวครูชิมแล้วมันอร่อย จะต้องทำติดตู้เย็นเอาไว้รับประทาน ใครมีก็ในสวนเก็บลูกสุกๆมาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นสมุนไพรบำรุงสุขภาพอีกชนิดหนึ่งนะคะ ครูมาสอนให้วิธีการก็มีหลายแบบเนาะจะไปแช่อิ่มจะไปดองก็ได้ วันนี้เป็นน้ำสมุนไพรมะม่วงหาวมะนาวโห่เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้รับประทานได้เลยนะคะ ทุกคนมีประโยชน์เยอะนะคะอ่าใส่ขวดใส่ตู้เย็นเอาไว้